สวัสดีค่ะพี่น้อง ทานข้าวกันจ้า หิวแล้วละเด้อ เคลียนเฮยเคลียนเฮยเด้อបងប្អូន ហូបបាយเด้อបងប្អូន បានស្ដីហូបថ្ងៃនេះមើលผัดกระเพราเด้อ ผัดกระเพราใส่ตรูกะเพราหมูสับราดข้าวเด้อพี่น้องหมู่เจ้าเด้ได้หยังกินข้าว อืม ช่ำๆเลยเด้อ อืม ร้อนๆเลย อือหือ โอะโอะเลยคำนี้ อือหือ อื้อหือ อร่อยที่สุดเลย อืม อืม หอมกะเพรามาก โดนใจข่อยคัก อืม อืม แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะทานให้หมดจ้ะ จะออกไปธุระด้วยวันนี้ อืมหอมกะเพราสุดๆ ใครๆก็ทำกินกันได้ ง่ายๆ ขอให้มีวัตถุดิบพร้อมด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า